คลิปนี้นะครับก็จะเป็นคอนเทนต์ที่มาบอกข่าวดีต่างๆ มากมายนะครับสำหรับสายฟรีเลยนะครับ เราจะได้เดวิดบิ๊กแฮมนะครับ113 ฟรีๆเลยครับผม แล้วสัปดาห์ที่1นะครับนักเตะเข้าแล้วนะ มีตัวไหนบ้างที่คุ้มค่าน่าเล่นนะครับ เดี๋ยวจะมาวิเคราะห์ให้เลยนะครับ แล้วก็จะพูดถึงนะครับนักเตะในจักรวาล Shapeshifter ด้วยนะครับ มีตัวไหนน่าเล่นหรือเปล่านะครับ แล้วกิจนี้มันหาจิ๊กซอว์ง่ายจริงๆไหมนะครับ มารอดูคลิปนี้กัน ร้านเติมเกม Cookie Land Shop เติมง่ายเติมไว ประหยัดกว่าเติมเอง ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย มีผู้ติดตาม 100,000 กว่าคน เติมสนุกไม่มีสะดุดต้อง Cookie Land Shop ทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ ตรงคำอธิบาย แอดไลน์กันไปได้เลย สวัสดีครับทุกคนอยู่กันในเกม FC Mobile กับช่อง My Game กันเช่นเคยนะครับ วันนี้ครับก็จะมาจัด tier list นะครับความน่าเล่นก่อนนะครับของนักเตะสัปดาห์ที่ 1 นะครับ ว่ามีใครน่าเล่นระดับ S A B แล้วก็กากบ้างนะครับ จะแบ่งเป็น 4 ระดับนะครับ ตามนี้เลยนะครับผมก็จะจัด tier แบบไม่อวยนะครับผมตัวไหนดีก็ว่าดีตัวไหนไม่ดีก็บอกตรงๆกันเลยนะครับผม แต่ก่อนจะไปพูดถึงนักเตะที่เราจะไปแลกจิ๊กซอว์นะครับ ขอบอกข่าวดีกับเพื่อนๆก่อนเลยครับผมสองเรื่องเน้นๆไปเลยครับ เรื่องแรกคือกิจนี้เราจะหาจิ๊กซอว์กันง่ายมากขึ้นครับผม จากคลิปก่อนนะครับ ผมได้พูดถึงประเด็นนี้อย่างละเอียดไปแล้วนะครับว่าสายฟรีนะครับมีโอกาสที่จะเก็บจิ๊กซอว์ได้ถึง 2,000 ในคลิปนั้นก็จะบอกตำแหน่งที่ต้องเก็บจิ๊กซอว์นะครับ แล้วก็คำนวณให้อย่างละเอียดเลยนะครับ ที่บอกว่ากิจนี้หาจิ๊กซอว์ง่ายนะครับ เพราะว่ามันมีจุดที่เพิ่มเติมจากกิจครบรอบมา 2 จุดชัดๆครับ ก็คือในจักรวาลขุมทรัพย์นะครับ ตรงนี้เลยครับ มันจะมีให้เราเอาโทเค็นนะครับ Footyverse เนี่ยแหละ ไปแลกของรางวัลนะครับ มันก็จะมีของรางวัลมากมายนะครับ แต่ที่เด็ดสุดเลยก็คือ เนี่ยครับผมจิ๊กซอว์80 เลยครับผม โอ้โห เด็ดมากๆครับ รวมไปถึงรางวัลอื่นๆนะครับ มันก็จะมีแพ็คให้สุ่มนักเตะนะครับ เช่น 107 ถึง 113 108 ถึง 113 อะไรประมาณนี้ครับ หลายแพ็คเลยนะครับ เอานักเตะไปแลกจิ๊กซอว์ได้เน้นๆเลย แล้วก็ข่าวดีนะครับ ก็รวมไปถึงจักรวาลของเบคแฮมด้านบนนะครับ เมื่อเราเปิดจักรวาลเบคแฮมได้นะครับ มันก็จะมีเบคแฮม OVR ต่างๆ ให้เราใช้วัตถุดิบนะครับในการแลกเปลี่ยนนะครับ ให้ได้เบคแฮม OVR 108 110 111 รวมถึงเบคแฮม 113 ด้วยครับ ถามว่ามันเกือบจะฟรีเลยไหมนะ ผมว่ามันก็ใช้วัตถุดิบไม่ได้เยอะเท่าคานาวาโลบัลลังดอน113 นะครับ อันนั้นน่ะเรียกว่าไม่คุ้มนะครับ แต่ว่าเบคแฮมเนี่ยเดี๋ยวมาดูวัตถุดิบกันครับ มันใช้แค่เบคแฮมตัว 87 นะครับ แล้วก็จะใช้ Curve Magic ซึ่งมันเป็นกุญแจที่จะได้จากการทำกิจนี่แหละครับ แล้วก็ใช้แต้มโทเค็นนะครับ Footyverse OVR ต่อไปนะครับ อันนี้ต้องลงทุนนิดนึงนะ ผมก็เลยใช้คำว่ามันก็เกือบเกือบจะฟรีนะ เพราะว่าเราก็ใช้จิ๊กซอว์300 นะครับ เพื่อแลกตัว 111 นะครับ แล้วพอเราได้ตัว 111 นะครับ แล้วก็ตัว 111 นี่แหละไปแลกตัว 113 อีกทีนึงนะ แต่ว่าตรงเนี้ยมันยังไม่บอกชัดเจนนะครับว่าต้องใช้อะไรอะไรบ้างนะครับ ส่วนตัวนะครับมีความคิดเห็นว่าน่าสนใจนะครับ เพราะว่าอย่างคานาวาโร่อะครับมันเป็นเซนเตอร์แบ็กเนาะแต่ว่ามันอยู่ในอันดับประมาณ 8 นะครับของเซนเตอร์แบ็กทั้งหมด ส่วนกับเบคแฮมอะครับตัว OVR 113 นะครับ ผมว่าอันดับของมันถ้าเรามาจัดจริงๆอ่ะมันน่าจะอยู่ประมาณอันดับ 5 หรืออันดับ 6 ได้เลยครับ เนี่ยนะครับเรามาดูค่าพลังของเดวิดเบคแฮมตัว 111 กันนะครับ จะเห็นได้เลยว่าเล่นได้นะครับพลังงาน 4 ดาวครึ่ง skill move ก็ 4 ดาวนะครับ คุณสมบัติก็มีครบเลยครับ เตะของสนามนะครับ ปั่นโค้งส่งลูกไกล ยิงไกลนะครับผม แล้วก็มีplaymaker ด้วยนะ ต้องดูwork rate ของมันนะครับ ว่าจะเป็นกลางๆ หรือว่าจะเป็นสูงๆนะครับ แต่พอดูค่าพลังของมันแล้วเนี่ย บอกเลยครับผมว่า ติด top 5 top 6 จริง ๆ นะครับผม โดยเฉพาะค่าการส่งบอลนะครับ กับกิจนี้นะครับที่มีเวลา 28 วันนะครับ ผมก็เลยมีความเห็นว่าเบคแฮม 113 เนี้ยน่าแลกนะครับผม ให้ระดับ S เลยครับผม ขอทบทวนนะครับ tier list ของเรานะครับ ก็จะมี S A B แล้วก็กากไปเลยนะครับ ก่อนจะไปที่นักเตะ week 1นะครับผมขอพูดประเด็นของนักเตะในจักรวาล Shapeshifter นิดนึงนะครับ เพราะว่ามันก็ถือเป็นนักเตะที่มาใน week 1เหมือนกันนะครับ มันมาประมาณ 8 ตัว 9 ตัวนะครับผม OVR แต่ละตัวนะครับก็จะประมาณ 110 ถึง 112 นะครับ ทั้ง 8-9 ตัวนี้ครับ ผมดูให้โดยละเอียดแล้วนะครับ โดยส่วนใหญ่อะครับ อันนี้พูดตามตรงนะ มันอาจจะเป็นนักเตะที่สลับตำแหน่งมาด้วยครับพอมันสลับตำแหน่งมันก็เลยทำให้ขาดความสมดุลนะครับ ไม่ได้เหมาะสมที่จะยืนกับตำแหน่งใหม่ของมันนะครับ เพราะฉะนั้นแต่ละตัวก็อาจจะอยู่ให้ในระดับกากแล้วก็ B นะครับผม ถ้าเราดูผ่านๆนะครับ มันก็จะมีประมาณ 4-5 ตัวที่อาจจะแบบน่าสนใจนะ น่าเอามาวิเคราะห์บ้างนะครับ เช่นตัวนี้ครับ OVR 112 นะครับ Michael Laudrup นะ มาในตำแหน่ง RB นะครับ skill move ก็โอเคครับ 4 ดาวนะ คุณสมบัติมี Playmaker ด้วยมีเหนือชั้นด้วยนะครับ แต่ว่าฝีเท้าครับ 121 นะ กับ OVR 112 นะครับ ก็ถือว่าไม่สูงนะครับ ผมว่าไปใช้ฟิมปงคุ้มกว่านะครับ แล้วค่าการตั้งรับนะครับ เพราะว่ามันไม่ใช่อ่ะ RB โดยธรรมชาติอยู่แล้วอะเนาะ โดนสับตำแหน่งมาครับ การตั้งรับมันแค่ 111 เองนะครับ สภาพร่างกายก็ไม่ถึง 100 ด้วยซ้ำนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้เลยให้แค่ B-boy นะครับ Michael Laudrup อ๋อลืมบอกไปครับ แต่ละตัวใน จักรวาล Shapeshifter เนี่ย มันก็จะต้องใช้อะไหล่พอประมาณนะครับ ใช้นักเตะที่ OVR ต่ำกว่ามันนะ2ตัวนะครับ แล้วก็ใช้จิ๊กซอว์ด้วยนะครับ ประมาณ100นะ เพราะฉะนั้นความคุ้มค่าหน้าแรกเนี่ย ก็อาจจะไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะครับ อีกตัวหนึ่งที่น่าไปวิเคราะห์เหมือนกันก็คือปีเตอร์เคลานะครับ จากกองหน้ามาเป็นโกนะครับ เอ้ยขออภัยครับมาเป็นเซนเตอร์แบ็กนะครับ ส่วนสูง 201 เลยนะครับ แต่ว่าไม่ได้มีคุณสมบัติเกี่ยวกับการตั้งรับหรือป้องกันใด ๆนะครับ ความเร็ว 107 ด้วยนะครับ ก็ช้าเลยครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้นะครับให้แค่ B-boy นะครับ ได้แค่ OVR 111 เท่านั้นเองนะกับความสูง หรืออย่างตัวนี้ครับทิมฮาวเวิร์ดนะครับ เป็นโกแต่ว่าต้องมาเปลี่ยนเป็น CM นะครับ มีดีที่ความสูงนะครับ แต่ค่าพลังอย่างอื่นก็ถือว่าน้อยเลยครับผม เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็กากครับผม ไม่ถึง B-boy ด้วยซ้ำนะ ทิมฮาวเวิร์ดได้ tier กากไปครับ ไม่น่าเล่นเลย เท้า 35 อีกนะ ตัวต่อไปครับไลอันกาเฟนเบกนะครับ ของลิเวอร์พูลนะครับ มายืนเซนเตอร์แบ็กนะครับ แปลกจริงๆนะครับ จาก CM มาเซนเตอร์แบ็กนะ ส่วนสูงดีนะครับ 190 นะ ความเร็ว 117 โอ้ เหมือนว่าจะดีเหมือนกันนะครับเนี่ย แต่ว่าพอมาดูค่าพลังการตั้งรับนะครับ 122 เนี่ย กับ OVR 111 ต้องถือว่าต่ำแล้วนะครับ จริงๆ การตั้งรับต้องแตะ 130 แล้วถึงจะน่าเล่นนะครับ ตัวนี้ก็ผมก็เลยให้แค่ B-boy พอครับ ตัวต่อไปครับ ตัวสุดท้ายใน Shape Shifter ที่น่าสนใจนะครับ ก็คือแจนโคเลอร์ครับ อันนี้โดนเอามาเป็นโกครับผมกับความสูง 202 เฮ้ย น่าสนใจใช่ไหมครับแต่ว่าพอดูค่าพลังแล้วเนี่ย มันก็ค่อนข้างน้อยนะครับEA ก็ไม่ได้ปรับเพิ่มให้โดดเด่นแต่อย่างใดนะครับ ไม่ถึง 130 เลยครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้นะ ผมว่าความน่าเล่น ก็ให้แค่ประมาณ B-boy เช่นเดียวกันนะครับ มันไม่ใช่โกอาชีพด้วยเหรอครับ ยังไงผมว่าไปเล่นเซวิกคุ้มกว่าเยอะนะครับ เราเชื่อว่าเพื่อนๆนะก็น่าจะมีเซวิกกันนะครับ ส่วนตัวอื่นๆที่ไม่ได้พูดถึงนะครับ ผมดูแล้วนะ ไม่ผ่านกันเลยครับ กากเลยครับ เช่นคัมโปสนะครับ หรือว่ากิมมาโดโอบาเมยองนะครับ หรือว่าอาบูฮามิดเนี่ยครับ เล่นไม่ได้เลยครับ เอาล่ะครับ เรามาดูสัปดาห์1กันนะครับ ว่ามีใครได้ tier อะไรกันบ้างนะครับ จะไล่จาก OVR ต่ำๆไปก่อนนะครับ แล้วก็จะไปอย่างว่องไวเลยนะครับผม มาดูครับตัวแรกครับที่ OVR 110 นะ กาเซียนะครับ ตัวนี้ครับให้กากเลยครับผม ST ครับฝีเท้าแค่ 108 นะ กากครับ ตัวต่อไปนะครับคุสมานอฟนะครับของแมนซิตี้นะเซนเตอร์แบ็กนะครับ OVR 110 นะครับ แต่วิ่งก็ฝีเท้าแค่ 110 เช่นเดียวกันนะครับ ตัวนี้ยังไงผมก็ให้กากด้วยเหมือนกันครับ ตัวต่อไปครับอุนายไซมอนนะครับ ตัวนี้ความน่าเล่นนะครับ แม้ว่าจะสูง 190 นะ แต่ OVR แค่ 110 และดูครับใช้จิ๊กซอว์400 โอ้โห ความคุ้มค่าไม่มีครับ จิ๊กซอว์มากกว่าไซวิกเมื่อกิจก่อนอีกนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็กากเช่นเดียวกันอุนายไซมอนครับ กากไป ตัวต่อไปนะครับ CAM 110 นะครับ แต่เท้าเป็น 53 นะครับ ตัวนี้ก็ไม่น่าเล่นครับผม ไปแลกลูนี่แต้มแรงเล่นดีกว่าเยอะเลยครับผม CAM 110 ตัวนี้นะครับผมก็ให้กากเหมือนกันนะครับ ตัวต่อไปนะครับคริสวูดนะครับ ใช้จิ๊กซอว์300 นะครับ ดูฝีเท้าแล้วโอ้ไม่ต้องดูต่อเลยครับ 107 เองนะครับ วิ่งช้านะครับ พลังงานก็ 4 ดาวเท้าก็ 35 ตัดสินใจง่ายครับ <laughs> กากครับ ผมไม่ได้ว่าโหดอะไรนะครับ แต่ตัวมันใช้ไม่ได้จริงๆนะ ผมก็แจ้งตามตรงนะครับผมตรงๆกันไปนะ เอาล่ะตัวต่อไปนะครับกานาโชนะครับ OVR 111 นะครับ LW ใช้จิ๊กซอ 450 นะ ค่อยมีตัวที่น่าคุยถึงหน่อยนะครับ ฝีเท้าครับ โดดเด่นเลย 140 นะครับ การยิงก็ 120 เลยถือว่าดีนะครับ แต่จุดอ่อนนะครับก็คือพลังงานนะครับ กับสภาพร่างกายที่บอบบางนะครับ แม้ว่าเท้าจะเป็น 45 มาถูกฝั่งนะครับ แต่ว่าด้วยความที่พลังงานมันไม่พอนะครับ แล้วเท้าสภาพร่างกายมันก็ไม่ดีด้วยนะครับ ตัวนี้ก็เลยให้แค่ B-boy พอครับผม ตัวต่อไปนะครับบาสโตนี่นะครับ CB 111 นะ ใช้จิ๊กซอว์น้อยนะครับ ใช้แค่ 300 เองนะครับ ตัวนี้น่าสนใจนะ ถ้าใครแบบว่าสัปดาห์ที่ 4 แล้วยังไม่มีเซนเตอร์ดีๆนะครับ แต่ก็เดี๋ยวทดไว้ก่อนแล้วกันครับตัวนี้ เพราะว่าฝีเท้าก็ไม่ถือว่าไม่เร็วนะครับผม แต่ว่ามีดีที่คุณสมบัตินะครับ ให้เรื่องการจ่ายบอลไกลเป็นของแถมนะครับ work rate เป็นปานกลางสูงนี้ก็โอเคครับบาสโตนี่ไม่ว่าร่างไหนจริงๆ ก็เป็นร่างที่เป็นตัวที่น่าเล่นนะครับ การตั้งรับ135เลยนะครับ ร่างกายก็ดี เพราะฉะนั้นตัวนี้นะครับถ้าวิเคราะห์ตามแต้มจิ๊กซอว์ของมัน 300 เนี่ย ผมให้ระดับ A นะครับผม ตัวต่อไปครับโซบอสไล CM ของลิเวอร์พูลนะครับ ใช้จิ๊กซอว์ตั้ง 600 โอ้โห แพงมากนะครับผม มาดูค่าพลังมันนะครับ จริงๆ โดยรวมก็ถือว่าน่าสนใจนะครับ ฝีเท้าเร็วอยู่นะครับ แล้วก็การจ่ายบอลการเลี้ยงบอลก็ถือว่าดีเลยนะครับ Work rate เป็นปานกลางปานกลางนะครับ มีคุณสมบัติยิงไกลด้วยนะ ตัวนี้เสียแค่ว่าจิ๊กซอว์มันแพงไปหน่อยครับ ตัวนี้ผมให้ B boy ครับโซบอสไลนะครับ ต้องใจรักจริงๆแหละตัวนี้ถึงจะแลกนะครับ ตัวต่อไปครับอีวานคอร์โดบานะครับเซนเตอร์แบ็กนะครับใช้จิ๊กซอว์500นะครับ ส่วนสูงถือว่าเตี้ยเลยครับ173นะครับ แม้ว่าจะชดเชยด้วยการกระโดด 145 นะครับ แต่ว่า patch นี้ส่วนสูงของเซนเตอร์แบ็กมีผลแล้วนะครับผม ไม่เหมือน patch ก่อนแล้วนะครับ ฝีเท้า 123 ถือว่าเร็วนะครับผม การตั้งรับ 133 ก็ถือว่าดีอยู่นะ แต่ว่าด้วยส่วนสูงนะครับ แล้วก็คุณสมบัติไม่ได้มีช่วยเรื่องอะไรเลยนะครับ ตัวนี้ยังไงผมก็ยังให้แค่ B-boy พอครับ ความน่าเล่นก็ถือว่าไม่ค่อยน่าเล่นเท่าไหร่นะ มีดีแค่ OVR 112 เนี่ยแหละครับ ตัวต่อไปครับแม็กมานามานนะครับ RM 112 นะ ไม่ได้มานานแล้วครับผมแม็กมานามาน ใช้จิ๊กซอว์650 นะครับ โอ้โห เปิดมาพลังงาน 5 ดาวด้วยครับผม เยี่ยมไปเลยครับ มีตำแหน่งรองเป็น RW ด้วยนะ โอ้โห ดีเลยครับผม เสียดายอย่างหนึ่งครับก็คือเท้าถนัดครับ เป็นถนัดเท้าขวายืนฝั่งขวานะ ก็จะตัดปั่นได้ไม่ดีเท่าไหร่นะครับ ถ้า skill 4 ดาวถือว่าโอเคครับ แต่ก็น่าเสียดายที่ไม่มีคุณสมบัติอะไรให้เลยนะ กับสภาพร่างกายที่ไม่สูงครับ 92 เองนะ การยิงก็ถือว่าไม่สูงนะครับผม เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็ต้องแจ้งตามตรงนะ ผมว่าแค่ B-boy ครับผม มีตัวอื่นน่าเล่นมากกว่านะครับ นานๆมาทั้งทีน่าจะให้แบบพลังแบบดีๆกว่านี้หน่อยนะครับ อันนี้ความเห็นส่วนตัวนะ ตัวต่อไปครับเชสฟาเบกัสนะครับ มาอีกแล้วครับ CM 112 นะ จิ๊กซอว์800 นะครับ CM นะครับเท้าเป็น 35 นะครับ พลังงานแค่ 4 ดาวนะครับ ไม่ค่อยอยากจะดูต่อแล้วครับผม การตั้งรับก็น้อยครับ สภาพร่างกายก็ไม่ดีนะ ตัวนี้อาจจะโหเรียกได้ว่า กากแล้วกันครับผม มี CM ตัวอื่นน่าเล่นกว่าอีกเยอะเลยนะ ถ้าใครเปิดได้จากเพชร 3,000 เพชรก็ไปย่อยได้เลยครับผม ผมไม่ได้อคติกับเชฟฟาเบรกาสนะครับ แต่ว่าต้องให้กากจริง ๆ นะครับ ตัวต่อไปครับโรบินฟันเพอร์ซี่นะครับจิ๊กซอ800 เท่าฟาเบรกาสเลย ST นะครับ112 นะ ตัวนี้พลังงาน 4 ดาวครับ ก็จริงนะ แต่ว่า work rate มันเป็นสูงต่ำนะครับ มันก็ยังพอจะเล่นได้ถูๆไถๆจนจบเกมอยู่ครับผม คุณสมบัติจัดเต็มเหมือนเดิมครับ ไม่ว่าร่างไหนก็คุณสมบัติจัดเต็มนะ เหนือชั้นปั่นโค้งยิงไกลไซด์ก้อยฟรีคิกนะครับ ร่างกายครับสูง 187 เลยนะครับ วิ่งเร็วเหมือนเดิมครับฝีเท้า 136 นะครับ การยิง 134 ครับ ยิงคมเสมอครับ ทุกร่างเลยนะ การยิงไกล 126 พลังยิง 138 นะครับ โดดเด่นมากๆนะครับ เท้าก็เป็น 54 เหมือนเดิมครับ ถนัดเท้าซ้ายนะ การโหม่งก็ทำได้ดีครับ กระโดด 118 นะโหม่ง 125 ครับ ตัวนี้ครับ บอกได้เลยว่าน่าสนใจระดับหนึ่งเลยครับผม ถ้าใครยังไม่ได้มีST หรือกองหน้า 113 เยอะนะครับ ตัวนี้ก็น่าสนใจในการเล่นเหมือนกันนะครับ เพราะว่าจุดด้อยของมันจริงๆ ก็มีแค่พลังงานเนี่ยแหละครับ กับเท้าที่อาจจะเป็นไม่ใช่ 55 นะครับ ตัวนี้ผมให้ A ครับผม ตัวต่อไปครับ LB 113 นะครับ เรามาที่ตัวท็อปๆกันบ้างนะครับอฟองโซเดวี่ครับ ใช้จิ๊กซอค่อนข้างเยอะนะ 1,250 นะครับ มาดูค่าพลังมันกันครับ ฝีเท้า 146 เลยนะครับ เป็น LB ที่วิ่งเร็วที่สุดในเกมตอนนี้แล้วครับผม การตั้งรับก็ 120 ครับผม ถือว่าค่อนข้างโอเคอยู่นะ ไม่ถึงกับด้อยนะครับ สภาพร่างกายก็ไม่ค่อยสูงเท่าไหร่นะ 102 เองครับผม ไม่มีคุณสมบัติใดๆเลยนะครับ แต่ว่าพลังงาน 4 ดาวครึ่งนะ โอเคเลยนะครับ ถ้า skill ก็ 4 ดาวด้วยนะ Work rate เป็นสูงปานกลางนะครับผม ส่วนสูงของมันครับ 185 เลยนะครับ การกระโดด 111 นะครับ ตัวนี้ผมบอกได้เลยว่าในโหมด Head to Head นะครับ สูสีมากๆกับเตโอเฮอร์นันเดสเลยครับผม ถ้าใครเปิดเพชรได้ครับ ไม่ต้องคิดเยอะเลยครับ ตีใช้งานได้เลยครับอฟองโซเดวี่นะครับ ผมว่าเป็น top 3 แน่นอนครับในตำแหน่ง LB นะ ไม่ว่าจะเป็นโหมด Manager หรือว่าโหมด Head to Head นะครับผม เพราะว่าความเร็วของมันนี่คือปฏิเสธไม่ได้เลยครับ 146 เลยนะ ยังไงตัวนี้ก็ S ครับผม จิ๊กซอว์1,250 ก็ยังคุ้มครับ เดวี่ S นะครับ ตัวต่อไปคิเอเรนี่นะครับผม จอร์จิโอคิเอเรนี่นะครับ ตำนานของอิตาลีนะ ส่วนสูง 187 นะครับผมอ๋อลืมบอกไปจิ๊กซอว์ใช้แค่ 1,000 นะครับผม ฝีเท้านะครับ 115 นะครับ ส่วนตัวมองว่าช้านะครับผม แต่ว่าการตั้งรับ 143 เลยนะ อันนี้ใช้คำว่าสูงมากเลยครับผม สภาพร่างกาย 135 นะครับผม ดีเลยครับ คุณสมบัตินะครับ มีเน้น tackle ด้วยนะ มีทุ่มลูกไกลด้วยครับผม จริงๆตัวเนี้ยนะครับ ถือว่าค่อนข้างดีเลย ติดอย่างเดียวแค่ฝีเท้าที่อาจจะช้าไปหน่อยแล้วนะครับผม 115 ก็ถือว่าเริ่มเริ่มช้าแล้วนะ work rate โอเคอยู่ครับผม เป็นปานกลางสูงนะครับ แม้ว่าจะช้าไปหน่อยนะครับ แต่ว่าชดเชยด้วยการตั้งรับที่สูงมากนะครับ กับร่างกายที่โดดเด่นนะ ผมว่ายังไงตัวเนี้ยก็ยังเป็น S อยู่ครับผม คุ้มนะ เพราะว่าใช้จิ๊กซอว์1,000 ด้วยนะครับ ผมว่าให้อารมณ์เดียวกับสตัมป์เหมือนกิจก่อนนะครับ ใช้จิ๊กซอว์1,000 เหมือนกันนะ ผมว่ายังไงก็คุ้มนะครับผม แต่ว่าถ้าคนไหนยังไม่รีบหา CB อะครับ ผมก็แนะนำให้รอก่อนนะ ยังไม่ต้องรีบแลกนะครับ ตัวต่อไปครับแจซินโยนะครับ ใช้จิ๊กซอว์แค่ 1,000 นะครับ RW นะครับตำนานบราซิลของเรานะ ส่วนสูงครับ 173 นะ พลังงาน 4 ดาวครึ่ง ถ้า skill 5 ดาวนะครับ ใช้อิลาติโก้ได้นะครับ ฝีเท้า 143 เลยครับ เร็วนะครับ การยิง 124 ครับ ถือว่าดีเหมือนกันนะ สิ่งที่น่าเสียดายก็คือเท้าเนี่ยแหละครับ ที่เป็น 4-5 นะ ผิดฝั่งไปหน่อยนะครับ ตัวนี้ก็คือจะเอาไว้เลี้ยงนะครับ แล้วก็ไปเปิดให้เพื่อนนะ เพราะว่าการเปิดบอล 135 เลยนะครับ ถือว่าดีเลยครับ คุณสมบัติมีเหนือชั้นมียิงไซก้อยนะครับ แล้วก็ work rate เป็นสูงสูงนะครับ ตัวนี้ก็จะเก่งนะครับใน Manager นะครับ แต่ว่าใน Head to Head อ่ะก็จะมีตัวอื่นหลายตัวที่ดีกว่านะครับแต่ว่ามันใช้จิ๊กซอว์แค่ 1,000 นะครับ เพราะฉะนั้นยังไงตำนานตัวนี้ก็จะเป็น S เช่นเดียวกัน ต่อไปครับตัวสุดท้ายโยฮันคลาฟนะครับจิ๊กซอว์1,500ไปเลยนะครับ มาในตำแหน่ง CAM อ้าวครับทำไมไม่ ST นะครับ เพราะว่า CAM เนี่ยค่าพลังนะครับ มันจะให้เป็นเม็ดส้มเทน30 แล้วอ่ะมันก็จะไม่ได้วิ่งเร็วเท่า ST นะครับผม แต่ว่ายังไงโยฮันคลาฟก็คือโยฮันคลาฟนะครับ ยังไงตัวนี้ไม่ต้องอธิบายเยอะแล้วกันนะ มันอาจจะวิ่งช้านะครับ แต่ว่าพอมันเป็น CAM แล้วอะครับ skill 2 คือ Shadow Striker นะครับ มันจะเพิ่มการทำประตูแล้วก็พลังยิงนะครับ รวมถึงนะครับ skill ของเม็ดส้มนะ เราสามารถเลือกอัพยิงไกลได้นะครับ จะเหมาะมากๆเลยในโหมด Manager ครับ น่าจะเถื่อนสุดๆไปเลยนะครับ แต่ว่าถ้าใครเล่น Head to Head นะ ก็แนะนำให้อัพ skill ของเม็ดส้มครับ skill สุดท้ายเป็นการเลี้ยงบอลแทนนะครับ อันนี้จะ work กว่านะครับ เรื่อง work rate ก็สูงต่ำเหมือนเดิม คุณสมบัติก็จัดเต็มเหมือนเดิมนะครับผม ยังไงโยฮันคราฟก็ S แน่นอนครับผม ครบแล้วครับ จบแล้วนะสำหรับกิจนี้นะ ยังไงผมว่าถ้าใครเป็นสายฟรีจริง ๆ นะครับอาจจะแลกตัวที่ต้องการเล่นหรือตัวที่ชอบก่อนสักตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็เก็บจิ๊กซอว์ไว้นะครับ ไว้สำหรับสัปดาห์สุดท้ายด้วยนะ เพราะ EA มันชอบใช้คำว่าดัดหลังหรือว่าหักหลังเราบ่อยๆนะครับ เจ้าเล่ห์นะ EA ครับ สายฟรียังไงผมเชื่อว่าน่าจะถึง 2,000 จิ๊กซอว์ได้นะครับผม ยังไงก็ทำกิจให้ครบนะครับ เพราะว่าจิ๊กซอว์มีอยู่ตามตำแหน่งต่างๆในเกมเยอะมากเลยนะครับ คลิปนี้ครับคอนเทนต์นี้ก็เท่านี้ครับ ขอบคุณทุกคนนะครับที่ฟังมาจนจบนะครับ คุณสุดยอดมากเลยครับที่ฟังจบได้นะ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ